นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปัญญาโรกัสมิปัจโชโต ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นการพรรณนาพระสัตถุธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระบรมครูสอนทั้งเทวดาและมนุษย์ ดังคำบาลีที่ว่า สัทธาเทวมนุสสานัง ซึ่งพระองค์เป็นพระบรมศาสดา เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา ฉะนั้น พระธรรมคำสอนที่ยังคงปกแผ่ปกคลุม บรรดาพระพุทธศาสนาเพื่อให้เราและท่านทั้งหลายได้ซึมซับและได้ประโยชน์จากหลักธรรมคำสอน แม้ในวันนี้ สาธุชนทั้งหลายก็จะได้รับรสแห่งพระธรรมเช่นเดียวกัน อาตมาภาพ ได้ขึ้น พระบาลีขึ้นเป็นนิเขปบทว่าปัญญาโรกัสมิปัจโชโต ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก โดยหลัก และสัจธรรมของความเป็นจริง ปัญญาทางโลกนี้มี เปรียบเสมือน <coughs> ปัญญาเปรียบเสมือน แสงพระอาทิตย์ ความรู้ความสามารถอื่นๆนะ ความแสงสว่าง กลางคืนเนี่ยเป็นแสงสว่างของพระจันทร์ <coughs> ส่วนแสงสว่าง กลางวันเป็นแสงสว่างพระอาทิตย์ ฉะนั้นปัญญาจึงเปรียบเสมือน แสงสว่างยิ่งกว่าดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ด้วยสาเหตุที่ว่าทำให้เราทั้งหลายได้ แลเห็นด้วยสภาพของจิตใจ ซึ่งการแลเห็นนี้เป็นการแลเห็นมากกว่าตาเนื้อหรือตามนุษย์ นั่นก็คือตาปัญญานั่นเอง ความรู้ความเข้าใจอันเกิดจากการ มี หลักคุณธรรมในจิตใจและก็จริยธรรม คือการแสดงออกถึงคุณงามความดีออกมาทางกายและวาจาเรียกว่าจริยธรรม ก็จะนำพาเป็นองค์ประกอบให้เราได้ประกอบสัมมาและอาชีพอยู่ในชีวิตประจำวันได้ดี พร้อมกับได้หลักคุณงามความดีเพื่อจะเดินทางไปสู่โลกหน้าเป็นเสบียงบุญ ก็เพราะอาศัยปัญญาอย่างที่เราและท่านทั้งหลายได้เข้าใจกันตามหลักพระศาสนา อาตมาภาพขอยกนิทาน เพื่อให้เกิดความเห็นแจ้งและก็เป็นข้อเปรียบเทียบซึ่งเหมาะแก่ผู้ที่ฟังธรรม นั่นก็คือว่า ความมีปัญญาที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เห็นได้ชัดว่าคุณค่าของปัญญา มีความหมายและมีน้ำหนักมากกว่ากัน นิทานเรื่องนี้ มีเรื่องสั้นว่า พระราชา อยู่แว่นแคว้นหนึ่ง ในขณะนั้นพระองค์ทรงเสด็จพระราชประพาสพระราชอุทยาน เพื่อดูสิ่งต่างๆของบ้านเมือง ในขณะที่ เสด็จประพาส ดำเนินบนเส้นทาง ก็มีผู้ติดตามซึ่งเป็นข้าราชบริพารมากมาย หนึ่งในนั้นก็มีคนซึ่งเป็นทหารเดินเท้า ธรรมดาคนหนึ่ง เวลาเดินไปก็พูดไป ด้วยความ สงสัยและความลำเอียงในจิตใจว่าตนเองเป็นทหารเหมือนกัน แต่ต้องมาเดินเท้าข้างล่าง แต่อีกทหารนายหนึ่งซึ่งมียศ มีตำแหน่ง คล้ายคลึงกัน แต่ทำไมนั่งอยู่ในราชรถ นั่งข้างๆพระราชา ก็เลยส่ง สัญญาณทางข้อความเป็นการบ่นพ้อต่อว่าว่า คนเหมือนกันนี่ว่า คนเหมือนกัน แต่ไม่เท่ากัน เป็นประโยคนี้ บ่นว่าคนเหมือนกัน แต่ไม่เท่ากัน ในระหว่างที่เสด็จประพาสเนี่ย เดินด้วยบ่นไปด้วยตลอดเส้นทาง ซึ่งเป็นระยะเวลานาน พระราชาเนี่ยได้ทรงสดับว่าทหารนายนี้แปลก เดินด้วยบ่นด้วย คนเหมือนกัน ไม่เท่ากัน แต่ไม่เท่ากัน พอถึงการเวลาพอสมควรก็สั่งให้ระงับขบวนเสด็จแล้วก็พัก ในขณะที่พักก็รับสั่งหาทหารที่บ่นว่าคนเหมือนกันแต่ไม่เท่ากัน รับสั่งมาเฝ้าแล้วก็ทรงตรัสถาม แต่ปรากฏว่าทหาร ซึ่งเป็นผู้ที่บ่นข้อความ คนเหมือนกันแต่ไม่เท่ากัน ไม่สามารถจะตอบพระราชาได้ว่า ตนเองบ่นเพราะอะไร เพราะกลัวไม่มีเหตุไม่มีผล พระราชาทรงใช้ปฏิภาณไหวพริบและปัญญาในการทำข้อสงสัยของทหารเนี่ยให้แจ่มแจ้งขึ้น พระองค์ก็ทรงรับสั่งว่า ถ้าอย่างนั้น เธอลงไปดูซิว่า ข้างล่างก็คือนอกเส้นทางเนี่ยมันมีเสียงอยู่ไปดูซิว่าเสียงอะไร ทหารนายนี้ก็ลงไปก็ปรากฏว่า ทราบว่าเป็นเสียง อะไรก็ขึ้นมารับสั่งรับ ทูลรับ ให้พระราชาทรงทราบ พระราชาก็ถามว่า เธอลงไปแล้ว เสียงนั้นเป็นเสียงอะไร ทหารก็บอกว่าอ๋อเป็นเสียง ของไก่พระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาก็ ถามอีกว่าอ้าว <coughs> แล้วไก่มีกี่ตัว ทหารนายนี้ก็ลงไปอีกมี5ตัวพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ถามอีกว่าแล้วเป็นตัวเมียกี่ตัว ตัวผู้กี่ตัวเนี่ยลงไปอีกรอบที่3ว่าเป็นตัวเมีย3เป็นตัวผู้2พระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาก็ถามอีกว่า <coughs> แล้ว มันทำอะไรกันอยู่เนี่ย มันกำลังคุยลงไปอีกรอบหนึ่งมันกำลังคุยหาอาหารส่งเสียงร้องพระเจ้าค่ะ แล้วพระราชาก็ถามว่าแล้วมันสีอะไรมั่งอะเนี่ย <laughs> ลงไปอีก นะเป็นรอบที่5แล้วก็ขึ้นมากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไก่ ส่วนมากเนี่ยเป็นสีดำ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นสี เขียวและมีสีส้มแซมแซมหน่อยสวยงาม ขึ้นมากราบทูลพระราชาถึง 5-6 ครั้ง ด้วยความเหนื่อยและหอบวิ่งขึ้นวิ่งลงพระราชาพอรู้ว่า ข้อมูลเพียงพอก็จึงรับสั่ง ให้ทหารซึ่งนั่งอยู่ใน บนราชรถของพระองค์ลงไปว่า นี่เธอจง ลงไปดูซิว่าเสียงอะไร ทหาร ที่ ทรงพัดให้พระราชา ก็ลงไปดู ในเหตุการณ์เดียวกัน แต่ปรากฏว่าขึ้นมาแล้วก็กราบทูลพระราชาพระราชาก็ทรงถามว่า เสียงที่ได้ยินข้างล่างนั้น มันคือเสียงอะไร ทหารที่ พัด ทรงพัดให้พระราชาก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้างล่างที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงไก่พระพุทธเจ้าค่ะ ไก่เนี่ยมี5ตัวเป็นตัวเมีย3ตัวตัวผู้2ตัว มันกำลังคุยหาอาหารอยู่ แล้วก็ทุกๆตัวเนี่ยส่วนมากสีดำมีอยู่ตัวหนึ่งแปลกกว่าเขา มีสีเขียวแล้วก็สีส้มสลับกัน เป็นตัวที่สวยกว่า4ตัว แล้วก็เท่าที่สังเกตดูว่า มันมีตัวเมีย อยู่ตัวหนึ่ง พรุ่งนี้ มันน่าจะไข่ เพราะว่าดูจากความสมบูรณ์ของร่างกาย พระราชาทรงแย้มพระสวนด้วยความพอพระทัยว่า นี่คือจุดประสงค์ที่พระองค์ ได้ทำความสงสัยของทหารเดินเท้าว่าสงสัยว่า คนเหมือนกันแต่ไม่เท่ากัน ก็ปรากฏถึงความเข้าใจและชัดเจนจึงทรง อธิบายให้ทหารฟังว่านี่ไง คนเหมือนกัน ก็คือเธอทั้งสองเนี่ยเป็นคนเหมือนกันเป็นทหารเหมือนกันแต่ไม่เท่ากันเพราะสติปัญญา เหตุนี้เองเธอจึงใช้ความ พยายามลงไปดูข้อมูลและข่าว เหตุการณ์ข้างล่างถึง5ครั้งด้วยกัน แต่คนที่มีสติปัญญามากกว่าไปครั้งเดียวเก็บรายละเอียดได้หมด นี้คือสิ่งที่ปรากฏว่าคุณ และอำนาจของปัญญาสามารถที่จะ ทำความเข้าใจและทำความชัดเจนให้แก่เหตุการณ์หรือสิ่งที่เป็นอยู่รอบๆตัวได้ จึงเห็นคุณค่าว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกอย่างแท้จริง อีกเรื่องหนึ่งเพื่อเป็นสิ่งที่ประกอบ ให้ท่านทั้งหลาย จะได้ประโยชน์จากการฟังเรื่องปัญญานั่นก็คือ ท่านเปรียบเทียบว่าคนเรา เมื่อมีเป้าหมายแล้ว ต้องทำความฝันและเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จ เป้าหมายคือเปรียบเสมือนแผนที่แห่งชีวิต คนเราถ้าไม่มีเป้าหมายถ้าไม่มีความปรารถนาสิ่งใดไว้ในชีวิต ก็สักแต่ว่าความเป็นอยู่ มีชีวิตอยู่แต่เพียงวันๆไม่ประสบความสำเร็จและไม่เป็นชีวิตที่มีประโยชน์ต่อบุคคล คนอื่นรอบๆตัวฉะนั้นการมีเป้าหมายการมีแผนที่ชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เช่นตัวอย่างนิทานเรื่องสั้น <coughs> ที่สองนี้ว่า ชายหนุ่มผู้หนึ่ง มีอาชีพ หาสมบัติเป็นนักล่าสมบัติ ก็ปรากฏว่าวันหนึ่งได้ลายแทงสมบัติมาว่า ในลายแทงนี้บ่งบอกว่า ในป่าลึกมีภูเขา ใหญ่สูงตระหง่านโดดเด่นอยู่ในกลางป่า บนยอดภูเขานี้มี โคตรเพชรอยู่ข้างบน โคตรเพชรนี้เป็นตำนานแห่งเพชร ที่มีเม็ดใหญ่มากอยู่บนยอดภูเขา ลายแทงนี้บ่งบอกชัดเจน เมื่อชายหนุ่มนี้ได้ ลายแทงนี้มาแล้วก็บอกภรรยา ตระเตรียมเสบียงให้หน่อย จะเดินทางไปเอาโคตรเพชรลงมาถ้าหากว่าได้เราก็จะ มีความสุขเพียงพอต่อการใช้ชีวิต เป็นความหวังเป็นเป้าหมายของการเดินทางหวังร่ำรวย ภรรยาก็ตระเตรียมข้าวปลาอาหารเป็นอาหารแห้งเดินทางเข้าสู่ป่าลึกหลายวัน ผ่านไป ปรากฏ ชายหนุ่มนี้เข้าในป่าลึกแล้วเห็นภูเขาที่สูงตระหง่านโดดเด่นกลางป่าจริงๆตามลายแทงขั้นตอนที่หนึ่ง ดีใจ รีบพักผ่อนและกินอาหารเสร็จสรรพเดินขึ้น ภูเขาลูกใหญ่ลูกนั้น ในระหว่างทางตีนภูเขาได้มี ลำธาร สายน้ำที่เย็นฉ่ำ ชายหนุ่มผู้นี้เดินเข้าไปสู่ลำธารแล้วปรากฏว่าล้างหน้าล้างตาเสร็จ มีความวิตกและสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพื้นของลำธารเนี่ย มัน เต็มระยิบระยับไปด้วย ทั้งเงินและทองเพชรพลอยเต็มไปหมด สุขสว่างแสบตา เป็นความรู้สึกอย่างประหลาดมากก็ดีอกดีใจมากว่าโอ้โห เราร่ำรวยแล้วจากนี้ไปชีวิตสองผัวเมียเราจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ดีอกดีใจ ยืนอยู่ที่ลำธารตีนภูเขา กระโดดโลดเต้นพร้อมกับการนำห่อผ้าออกมาแล้วก็ โกยเก็บ เพชร พลอยนิลจินดาทั้งหลายใส่ผ้าห่อ ที่ลำธารนั้น โดยที่ไม่คำนึงถึงแผนที่ที่ตัวเอง นำมาด้วย ได้แต่ดีอกดีใจเสร็จสรรพกลับ ไปสู่บ้าน ของตนถึงบ้านก็ มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพูด คุยทักทายกับภรรยาเบื้องต้นเลยว่านี่น้องหญิง เรารวยแล้วต่อจากนี้ไปไม่ต้องลำบากแล้วเพชรพลอย พี่หามาได้เยอะแยะเลย ก็โยนวาง ห่อผ้า ที่ห่อเพชรพลอยริมลำธารตีนภูเขามา เอาให้ภรรยา ภรรยาก็ดีใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมกับการเปิดห่อผ้าขึ้นมา พอเปิดห่อผ้าเสร็จ ก็ปรากฏใบหน้าในร่วงโรยตกใจภรรยา ว่าอ้าวไหนบอกว่าเป็นเพชรนิลจินดา ทำไมกลายเป็นก้อนกรวดก้อนทราย สามีก็บอกว่าอ้าว เป็นไปได้ยังไง ก็เราเห็นกับตาหยิบกับมือเลย จึงได้กอบใส่ออกมา และนำมาฝากเจ้าเนี่ย ภรรยาก็บอกว่า ท่าน แน่ใจหรือว่าเป็นเพชรนิลจินดา สามีก็บอกว่าก็เราเห็นกับตาหยิบจับกับมือพิจารณาดูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจึงได้หยิบมา สามีจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้น สงสัยมีปัญหาที่ลายแทง ก็เลยโวกเวกโวยวายว่าลายแทงที่ได้มาเนี่ย เป็นของปลอมเป็นของลวงโลกไม่เป็นไปตามความเป็นจริงโทษลายแทงไม่โทษ ว่าตัวเองไม่มีปัญญา ฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โดยหลักความเป็นจริงเฉลยว่า ลายแทงสมบัติซึ่งเป็นโคตรเพชร อยู่บนยอดเขาเนี่ย ก็คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด <coughs> ในพระพุทธศาสนานั่นก็คือพระนิพพานซึ่งอยู่สูงสุดพระนิพพาน เปรียบเสมือนเป็นโคตรเพชร แต่การเดินทางไปสู่ป่าลึกคือขั้นตอนแห่งการทำคุณงามและความดี ทั้งหลาย เมื่อยังไม่ถึงยอดภูเขาฉันใด ก็ยังไม่เจอโคตรเพชรฉันนั้น ชายหนุ่มผู้นี้ไปแค่เพียงตีนเขา เจอลำธารสายน้ำ แล้วก็มองดู กรวดหินดินทรายที่อยู่ ในลำธาร เข้าใจว่าเป็นเพชรนิลจินดาแท้จริงแล้วก็คือเป็นแสงที่เพชรบนยอดภูเขาส่องสว่างลงมา แล้วกระทบกับพื้นน้ำพื้นหินดินทราย จึงทำให้เกิดประกายแสงสว่างคล้ายเพชรนิลจินดา มันเป็นแค่แสงและอานุภาพของพระนิพพานเท่านั้น เป็นแสงอานุภาพของเพชรโคตรเพชรเท่านั้นจึงทำให้ชายหนุ่มนี้หลงเข้าใจว่า เป็น สมบัติอันล้ำค่าแท้จริงเทียบเคียงก็คือว่าไอ้ศีล สมาธิและปัญญาเบื้องต้น ที่เราทั้งหลายได้บำเพ็ญ มีเป้าหมายคือผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดมีแผนที่ครูบาอาจารย์บอก คำสอนทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเปรียบเสมือนแผนที่ บอกว่าโคตรเพชรอยู่บนยอดเขาก็คือพระนิพพานอยู่สูงสุด เส้นทางอื่นๆ เปรียบเสมือนชายหนุ่มซึ่งเข้าไปหา สมบัติ เจอลำธาร เจอเพชรนิลจินดาซึ่งเป็นก้อนกรวดธรรมดาอาศัยแสงของเพชรฉันใด ทานศีลและก็ภาวนา ในส่วนเบื้องต้น ที่เราทั้งหลายประสบพบเจอ มีการกระทำบ้างเล็กน้อย ก็จะมีความปลาบปลื้มใจหลงเข้าใจว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตแล้ว ยังมิเป็นการถูกต้องตามความเข้าใจของชายหนุ่มว่า กรวดหินดินทรายเป็นเพชร เราทั้งหลายบำเพ็ญคุณงามความดีทานศีลภาวนาแล้ว บางครั้งก็ลืมเป้าหมายความพ้นทุกข์ไป เช่นนิทานเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้น จะกล่าวโทษว่า ลายแทงที่ชายหนุ่มได้มาว่าเป็นลายแทงเท็จ ไม่เป็นความจริงก็หาไม่ได้ คำสอนของพระพุทธศาสนาซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ ว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิตและสรรพสัตว์ที่ต้องการคือความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือพระนิพพาน เพียงแต่แค่เรา สร้างสั่งสมอบรมคุณงามความดีเป็นทานศีลภาวนา เราก็เริ่มจะพอใจคิดว่ามีความสุข มีความพอใจในทานศีลภาวนาเป็นเบื้องต้นเสียแล้ว แล้วก็ทอดทิ้งเป้าหมายหลักคือพระนิพพานอันเป็นการสมควร ไม่ฉะนั้น ลายแทงสมบัติ กับลายแทงคำสอนเป็นเช่นเดียวกัน เราอย่าลืมหลัก ในคุณงามและความดี ฉะนั้น ปัญญาจึงเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบ แห่งความรู้ความเข้าใจที่จะมีความเฉลียวฉลาดในการดำเนินชีวิตมีแผนที่มีเป้าหมายตามหลักคำสอนดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ฉันใด สาธุชนทั้งหลาย <coughs> ขอให้ อบรมสร้างสมคุณงามความดีให้เกิดปัญญา แนวทางแห่งการเกิดปัญญาตามหลักทางพระพุทธศาสนาก็มี3ประการด้วยกัน 1. ปัญญาเกิดจากการฟังเรียกว่าสุตะ มยปัญญา ฟังแล้วพินิจพิเคราะห์ด้วยดีย่อมเกิดปัญญา สุตะ คือการฟังมยะทำให้เกิดความสำเร็จปัญญา ประการที่1 2จินตามยปัญญา จินตาคือความคิดกระบวนการต่อจากการฟังก็ต้องขบคิดพินิจพิเคราะห์ หาเหตุหาผลเทียบเคียง ด้วย เหตุและผล จึงตกผลึกก่อให้เกิดปัญญาจากการคิดพินิจพิเคราะห์สิ่งที่ฟังแล้ว เป็นลำดับที่สองจึงเรียกว่าจินตามยปัญญา 3. ภาวนามยปัญญาเมื่อฟังแล้วเป็นส่วนมากเก็บพินิจพิเคราะห์ คิดกลั่นกรองตามจนเหลือสิ่งที่พอประมาณและเป็นประโยชน์แก่นแท้ จึงนำมาเจริญเพิ่มพูนภาวนาให้เกิดขึ้นในจิตใจ ทำความเพียรให้เกิดขึ้นในจิตใจ จากการที่ได้ยินได้ฟังและพินิจพิเคราะห์คิดกรองดีแล้ว สร้างขึ้นภาวนาขึ้นภาวนาแล้วผลของการภาวนาก็จะเกิดปัญญา เป็นลำดับสุดท้ายลำดับที่3 เหตุนี้เองปัญญาจึงเกิดสามทาง เกิดจากการฟังประการหนึ่ง เกิดจากการคิดกลั่นกรองพินิจตาม เกิดจากการภาวนาทำให้มีขึ้นเจริญขึ้น ตามหลักทางพระพุทธศาสนา แม้สาธุชนทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนเฉกเช่นเดียวกับทุกวันในคราวนี้ ฟังแล้วก็ได้กลั่นกรองพินิจพิเคราะห์ตามเนื้อหาสาระของพระธรรมเทศนา แล้วก็ได้สติได้ปัญญา นำไปภาวนาให้เกิดขึ้น การภาวนาให้เกิดขึ้นก็ภาวนาด้วยกาย คือการทำคุณงามความดี ถวายทานรักษาศีล การภาวนาทำให้เกิดมีในวาจาคือเว้นจาก การพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ อันเป็นการรักษาศีลทางวาจา อันเป็นการภาวนาที่ทำให้เกิดมีในจิตใจคือการสวดมนต์ การเจริญจิตตภาวนาตามสมควรและขั้นตอนที่สาธุชนจะพึงกระทำได้ ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าปัญญาโรกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สรุปเปรียบเทียบได้กับดังทหารหนุ่ม ผู้ตั้งประโยค สงสัยว่า คนเหมือนกันแต่ไม่เท่ากัน เปรียบเทียบด้วยความเฉลียวฉลาดและไหวพริบปฏิภาณ ในการรู้เหตุการณ์ถึงไก่5ตัว แยกเป็นตัวเมียและตัวผู้แยกเป็นสี แยกเป็นการกระทำและแยกเป็น ความสมบูรณ์ของร่างกายของไก่ที่จะคลอด ใช้เวลาครั้งเดียวสำหรับคนที่มีปัญญาในการตอบคำถาม ใช้เวลา5ครั้งสำหรับคนที่มีปัญญาน้อยกว่า และเทียบเคียงด้วยเรื่องที่สอง ด้วยเรื่องตำนานโคตรเพชรซึ่งเป็นแผนที่ อันเป็นความไม่มีปัญญาเพียงพอ เข้าใจว่าตีนภูเขาเริ่มต้นเส้นทาง ซึ่งเป็นแค่เพียงแสงแห่งเพชร ส่องกระทบลำธาร ว่าเป็นเพชรจึงเข้าใจผิดแล้วโทษลายแทงว่าไม่จริง เปรียบเทียบกับ เราท่านทั้งหลายทำคุณงามความดีทานศีลภาวนาเบื้องต้นก็มีความสุข ทอดทิ้งและไม่ให้ความสำคัญ พระนิพพานนั้นเป็นทางพ้นทุกข์ ฉันใดพระธรรมเทศนานี้ก็เป็นฉันนั้น เพื่อก่อให้เกิดเทียบเคียงการที่ปัญญาเกิดขึ้นสามทาง เกิดขึ้นจากการฟังประการหนึ่ง เกิดขึ้นจากการขบคิดพิจารณาประการหนึ่ง เกิดขึ้นจากการภาวนาประการหนึ่ง ก็พอสมควรแก่เวลาที่แสดงมา เทศนาปริโยสาเน ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา อาตมภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ พร้อมด้วยอำนาจวาสนาและบารมีที่สาธุชนทั้งหลาย ได้สร้างสั่งสมอบรมมาดีแล้วในอดีต และกำลังบำเพ็ญให้เป็นไปในปัจจุบัน ขออำนาจวาสนาบารมีทั้งหลายเหล่านั้นทั้งปวง จงมาเป็นปฏิภรณ์ย้อนกลับ รักษาปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้ที่ปราศจากทุกโศก โรคภัย พยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่และปรารถนา ดังคำกรที่ว่าให้บุญรักษา ให้เทวดาคุ้มครอง ให้พระรัตนตรัยปกป้อง เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการ 1. ให้มีอายุยั่งยืนนานๆ 2. ให้มีวรรณะผุดผ่องและสดใส 3. ให้มีความสุขกายและสบายจิตสบายใจ และ 4. ให้มีพละกำลัง แข็งแรงบริบูรณ์ จงทั่วกันทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยปกา รชนี